สวัสดีครับ ปัจจุบันนะครับหลายคนก็คงจะมีความห่วงใยในสุขภาพของตัวเองมากพอสมควรนะครับ แล้วก็มีหลายคนที่ไปตรวจสุขภาพประจำปีหรือตรวจ check up นะฮะและแน่นอนหลายๆคนก็คงจะมีคำถามว่าแล้วเราจะต้องตรวจอะไรบ้างนะครับอายุเท่าไหร่ตรวจอะไรนะครับแล้วควรจะต้องมีการทำอะไรเป็นพิเศษไหมมันมีแพ็กเกจให้เราเลือกหลายๆอันเราจะต้องเลือกแบบไหนให้เหมาะสมกับเรานะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาพูดให้ฟังกันเลยนะครับก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีคำว่าการตรวจที่เป็นมาตรฐานหมายความว่ามีองค์กรหลายๆองค์กรนะครับของโลกรับรองว่าการตรวจแบบนี้เป็นสิ่งที่ควรจะทำตามอายุและแน่นอนว่ามันก็จะมีบางอย่างที่ทำนอกเหนือจากที่เขาแนะนำนะครับซึ่งไอ้ที่ทำนอกเหนือจากที่แนะนำเนี่ยนะครับมันอาจจะมีประโยชน์ไม่มากไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าก็ต้องพิจารณาเป็นรายๆไปว่าคนไหนสมควรจะต้องตรวจอะไรนะครับ ดังนั้นประการแรกเนี่ยสิ่งที่หลายๆคนควรจะต้องรู้ไว้ก็คือว่าเวลาที่เราไปตรวจ check up นะครับจะต้องมีการซักประวัติจากคุณหมอก่อนนะครับคุณหมอก็จะมีการซักประวัติหลายๆอย่างยกตัวอย่างเช่นว่าปัจจุบันเนี่ยอาการของร่างกายระบบต่างๆของเราเนี่ยมีตรงไหนที่ผิดปกติไปไหมนะครับเพราะว่าถ้ามีเราอาจจะต้องตรวจพิเศษเพิ่มเติมในระบบนั้นๆเป็นต้นนะครับ ถามประวัติว่าครอบครัวของเราเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรไหมที่ทำให้เรามีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคบางอย่างเพิ่มขึ้นนะเช่นว่าเรามีมะเร็งอะไรอยู่ในครอบครัวไหมที่ทำให้เราเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วเราอาจจะต้องตรวจพิเศษเพิ่มเติมนะฮะ เรื่องของการใช้ยาที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับสมุนไพร ยาบำรุงอาหารเสริมต่างๆนะครับเพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับการออกกำลังกายนะครับสุขภาพจิตของเราอันนี้ก็สำคัญมากนะครับว่าปัจจุบันเรามีความเสี่ยงต่อการเครียดโรคซึมเศร้าวิตกกังวลอะไรพวกนี้ไหมย้ำคิดย้ำทำมีหรือเปล่า นะครับและหลายๆ ครั้งเนี่ยบางครั้งจริงๆหลายครั้งเลยแหละที่อาจจะมีการลืมถามก็คือว่าเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณหมอก็จะต้องพิจารณาในการสอบถามให้ชัดเจนนะครับการสูบบุหรี่นะครับดื่มเหล้าการใช้สารเสพติดนะครับทางด้านของการมีเพศสัมพันธ์ต่างๆพวกนี้ก็จะต้องถามหมดเลยนะครับเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ตัดสินใจว่าเราควรจะต้องทำอะไรในการตรวจเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าเราควรจะตรวจร่างกายตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยก็ประมาณอายุ 18 ถึง 20 แถวๆนี้ควรจะเริ่มได้แล้วนะครับ คนที่อายุน้อยแบบนี้เนี่ยเวลาที่เราตรวจแล้วสิ่งที่เราควรจะต้องตรวจแน่ๆนะครับ ก็คือเรื่องของการวัดสัญญาณชีพต่างๆ vital sign นะครับ เราวัดอะไรเป็นหลักเราวัดความดัน ความดันเนี่ยก็จะบอกได้เลยนะครับตั้งแต่อายุประมาณ 18 นะเราจะมีการสกรีนดูก่อนว่าเรามีโรคความดันโลหิตสูงหรือเปล่านะครับแล้วก็ในช่วงวัยเดียวกันเนี่ยเรามักจะมีการตรวจเลือดดูเรื่องของไขมันไปด้วยนะครับดังนั้นไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยประมาณอายุ 18 ถึงอายุ 20 เนี่ยควรจะต้องตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้แน่นอนว่าก็วัดน้ำหนักส่วนสูงเราน้ำหนักเกินหรือเปล่านะครับเรามีความเสี่ยงต่อการเกิดเบาหวานอะไรไหมนะครับดังนั้นในช่วงอายุ 18 ถึง 20 เนี่ยก็มักจะเป็นวัยที่เราจำเป็นจะต้องตรวจเรื่องของความดันนะครับอาจจะตรวจของเรื่องสายตาด้วยนะฮะเรื่องของการใช้สารเสพติดต่างๆนะครับที่เราต้องตรวจนะครับผลเรื่องของเลือดของเรื่องของคอเลสเตอรอลอันนี้เราต้องตรวจแน่ๆนะครับ แต่ก็จะมีคำถามว่าแล้วตรวจแค่นี้เหรอนะไม่นะครับผมจะไล่ไปทีละระบบระบบละกันนะครับเพราะว่าบางครั้งแต่ละระบบเนี่ย อายุที่ต้องตรวจเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเรื่องของเบาหวานนะเบาหวานเนี่ยจริงๆแล้วที่ต้องตรวจแน่ๆเนี่ยคือตั้งแต่อายุ 35 ขึ้นไปนะครับถ้าอายุน้อยกว่านั้นถามว่าตรวจได้ไหมได้ครับโดยเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยต่อให้เราไม่มีความเสี่ยงการตรวจเบาหวานเพื่อตรวจคัดกรองเช่นการตรวจเลือดดูค่าฮีโมโกลบิน A1C อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ลำบากมากมายมันสามารถทำได้ด้วยการเจาะเลือดเพียงครั้งเดียวเราก็ตรวจอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ นั้นโดยทั่วๆไปเนี่ย การเจาะเลือดเพื่อตรวจนะครับมีที่ตรวจแน่ๆคือเรื่องของไขมันนะครับเรื่องของเบาหวานเนี่ยอาจจะตรวจได้ส่วนการตรวจเลือดชนิดอื่นๆนะครับเพื่อ หาสาเหตุอื่นเช่นดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดหรือ CBC ดูค่าตับค่าไตนะครับ ดูค่าไทรอยด์ดูค่ามะเร็งต่างๆพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีความจำเป็นนะครับบอกไว้ก่อนเลยเพียงแต่ว่าหลายๆที่เนี่ยก็จะแนะนำให้ทำกันนะครับเพื่อเป็นการตรวจดู พื้นฐานก่อนนะครับแล้วอันนี้ผมคิดว่าเนื่องจากว่ามันไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรมากมายนะครับมันไม่ได้อธิบายผลเลือดได้ลำบากยากเย็นแต่อย่างใดนะครับดังนั้นการตรวจเนี่ยก็ยังถือว่าอนุโลมสามารถทำให้ได้อยู่นะครับแต่ถามว่าจริงๆแล้วมีหลักฐานอะไรสนับสนุนว่าจะต้องตรวจพวกนั้นไหมคำตอบก็คือไม่มีนะครับ ไม่มีนะแต่เราจะตรวจไปด้วยก็ได้นะอย่างบางคนขอตรวจวิตามินดีขอตรวจค่าการอักเสบต่างๆในร่างกาย ค่า High Sensitivity CRP พวกนี้ไม่มีความจำเป็นจะต้องตรวจในคนทั่วไปนะครับอันนี้คือประมาณสัก 18-20 เนี่ยควรจะต้องมีการตรวจคัดกรองเรื่องทั่วไปก็คือความดันนะครับเรื่องของน้ำหนักนะเรื่องของคอเลสเตอรอลพวกนี้จำเป็นจะต้องตรวจนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ เราจะต้องมาพูดกันก็คือเรื่องของ ผมจะไล่ไปตามระบบแล้วกันนะระบบปอด ระบบปอดมีอะไรที่เราต้องตรวจมั่งปอดเนี่ยมีอย่างเดียวที่จะต้องคัดกรองก็คือเรื่องของการคัดกรองมะเร็งนะครับมะเร็งปอดนะโดยทั่วไปการตรวจสมรรถภาพปอดด้วยการเป่าปอดนะครับไม่มีความจำเป็นในคนที่ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็การเอ็กซเรย์ปอดประจำปีก็ไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นเช่นกันนะครับเพียงแต่ว่า มันไม่ได้อันตรายอะไรมาก เราสามารถที่จะทำหรือไม่ทำก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ไอ้ที่ต้องทำแน่ๆเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการคัดกรองมะเร็งโดยทั่วไป เราจะแนะนำให้คัดกรองด้วยการทำ low dose CT scan เมื่ออายุ 50 ปีขึ้นไปนะครับ โดยคนที่อายุ 50 ปีนั้น จะต้องเป็นคนที่สูบบุหรี่มามากกว่า หรือเท่ากับ 20 pack year หมายความว่า เอาจำนวนซองที่สูบในแต่ละวันนะครับคูณกับจำนวนปีซึ่งเราสูบมา ยกตัวอย่างเช่น เราสูบ 2 ซองต่อวันมาเป็นระยะเวลา 20 ปีนะครับก็ 2 ซองคูณ 20 ปีเท่ากับ 40 pack year มันก็เกิน 20 pack year เมื่อกี้ที่บอกนะครับถ้าเราอายุเกิน 50 ปีนะครับเราก็สูบมาเกิน 20 pack year นะครับรวมทั้งเราอาจจะเป็นคนที่กำลังสูบอยู่ หรือหยุดสูบมาภายใน 15 ปี อันนี้ก็จะต้องมีการตรวจ low dose CT scan ทุกปีนะครับ ทุกปี นี่ไม่ได้นับในกรณีที่เราไปเจอความผิดปกตินะครับ ถ้าเราเจอความผิดปกติแน่นอนอาจจะต้องมีการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็นในกรณีของโรคปอดนะ โรคหัวใจล่ะ มีอะไรที่เราต้องตรวจมั่งนะครับอันนี้ได้ยินบ่อยเลยครับเขามีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ตรวจการวิ่งสายพาน ซึ่งไอ้สองอย่างนี้ไม่มีความจำเป็นที่ต้องตรวจนะครับ ไม่มีเลยที่จะต้องตรวจนะ ต่อให้เราขอตรวจเป็นพื้นฐานมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นนะ เราไม่ตรวจก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะตรวจ เพราะว่าเราอยากจะสบายใจเราอยากจะเพิ่มเงินเข้าไปเอง อันนี้ไม่มีปัญหาครับ สามารถที่จะทำได้ เพียงแต่ว่าการตรวจไปมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะมีปัญหาอะไรนะครับ ยกเว้นแต่ในคนที่มีความเสี่ยง หลังจากที่คุณหมอเขาได้ซักประวัติแล้วเท่านั้นเองนะครับ นี่คือในกรณีของหัวใจ แล้วระบบหลอดเลือดล่ะ เราต้องตรวจอะไรบ้างนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของความดันแล้ว โรคของระบบหลอดเลือดนั้นไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องตรวจชัดเจนนะครับ มีอยู่กรณีเดียวเลยที่เราจะต้องตรวจก็คือเรื่องของการที่หลอดเลือดแดงในท้องเนี่ยอาจจะมีการโป่งพองแล้วแตกได้นะครับ เราเรียกมันว่า abdominal aortic aneurysm ถามว่าคนไหนต้องตรวจ อันนี้สำคัญกว่าละนะครับ คนที่ต้องตรวจเนี่ยก็คือผู้ชายเท่านั้นเลย อายุ 65 ถึง 75 แถวๆนี้นะครับ ถ้าเคยสูบบุหรี่มาก่อนหรือกำลังสูบอยู่ควรจะต้องมีการทำอัลตราซาวด์ช่องท้องเพื่อดูไอตัวหลอดเลือดนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ หรือ ต่อให้เราเป็นผู้ชายแล้วไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อนเลยในชีวิตนี้แล้วเราอายุอยู่ในช่วงนี้คือ 65 ถึง 75 แถวนี้นะครับ ถ้าในครอบครัวเราเคยมีประวัติว่ามีคนใดคนหนึ่งที่มีไอ้หลอดเลือดแดงแตกในครอบครัวในช่องท้องเนี่ยนะครับ ควรจะต้องมีการตรวจอัลตราซาวด์นะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่ควรแน่ๆ ดังนั้นถ้าไม่เข้าเกณฑ์นี้เช่นว่าเป็นผู้หญิง หรือเราอายุน้อยกว่า 65 นะครับ เราไม่ได้จำเป็นจะต้องตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องเพื่อดูภาวะนี้เลยสักคนเดียวนะครับไม่ได้มีความจำเป็น แต่ถ้าท่านจะไปตรวจอันนี้ก็แล้วแต่ตัวท่านนะครับ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายในทางการแพทย์นะครับ อีกอย่างหนึ่งเรื่องของระบบหลอดเลือดที่เขาตรวจกันก็คือตรวจเรื่องของหลอดเลือดที่คอหรือ carotid artery นะครับเพราะว่าเรารู้ว่าบางคนเนี่ยจะมีหลอดเลือดแดงมันตีบได้แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดหลอดเลือดสมองมันตีบหรือมีสิ่งที่ไปอุดตันหลอดเลือดสมองได้ก็จะมีคนทำอัลตราซาวด์ตรงนี้เพื่อที่จะดูความหนาของผนังของหลอดเลือดตัวนี้อันนี้ก็ไม่มีความจำเป็นอีกเช่นกันนะครับหรือการตรวจที่ขานะครับเราจะเรียกว่า ankle brachial index นะครับก็คือเป็นการตรวจหาดูว่าหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่ขาเนี่ยมีการตีบตันไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มีการ แนะนำว่าควรจะต้องตรวจนะครับเป็นการตรวจค่าที่เรียกว่า ankle brachial index หรือ ABI จะมีการวัดความดันที่ขาเมื่อเทียบกับที่แขนแล้วก็ดูว่าเรามีปัญหาอะไรไหมการตรวจนี้จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราสงสัยคนไข้ที่มีภาวะหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงขามีปัญหาเท่านั้นนะครับถ้าเราไม่มีปัญหาเราสบายดีไม่มีความจำเป็นต้องตรวจแต่ถ้าท่านอยากจะตรวจเพื่อความสนุกนะครับท่านมีเงินพอตรวจเลยครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ ทีนี้เราอยากจะมาเข้าเรื่องของระบบเกี่ยวข้องกับมะเร็งละนะ มะเร็งเนี่ยแน่นอนว่าต้องแบ่งเป็นผู้หญิงผู้ชายนะผู้หญิงเริ่มจากมะเร็งเต้านมก่อนเพราะว่ามันเป็นมะเร็งที่เจอบ่อยนะครับมะเร็งเต้านมในคนทั่วๆไปที่ไม่ได้มีความเสี่ยงมากนะครับเราจะคัดกรองตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับและที่สำคัญคือมันเป็นมะเร็งที่มันกวนมากที่สุดเลยคือถ้าท่านไปดูตามหน่วยงานต่างๆซึ่งมีคำแนะนำเกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งเต้านมออกมาแล้วนะครับมันจะให้คำแนะนำที่ขัดแย้งกันแล้วก็ไม่เหมือนกันสักที่มีตั้ง 5-6 ที่แต่ละที่เนี่ยให้คำแนะนำไม่เหมือนกันเลยนะครับโดยบางที่บอกว่าตั้งแต่ 40 ขึ้นไปให้ทำแมมโมแกรมเนี่ยทุกปีนะครับบางอันก็บอกว่าทำทุก 2-3 ปีแต่รอให้อายุสัก 50 ก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยคำแนะนำเนื่องจากว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้ได้แล้วก็แต่ละคนเนี่ยให้ความเห็นไม่เหมือนกันนะครับส่วนตัวผมคิดว่าถ้าตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วท่านสามารถทำได้ทำเถอะครับนะ จะทำปีเว้นปีก็ได้นะครับหรือปีแล้วก็เว้น2ปียังได้เลยนะครับในช่วงเวลานี้นะแล้วถามว่าถ้าตั้งแต่อายุ 40 ขึ้นไปแล้วเมื่อไหร่มันจะหยุดได้ทันทีนะครับอันเนี้ย เราเวลาที่เราจะพิจารณาการหยุดคัดกรองมะเร็งนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งชนิดไหนก็แล้วแต่ วิธีคิดง่ายๆในหัวของเราเนี่ยก็คือว่าถ้า เรามีชีวิตอยู่ต่อได้อีกเกิน10ปีเราควรจะต้องมีการคัดกรองมะเร็งชนิดต่างๆครับแต่ถ้าเราโอ้โหแก่หงำเหงือกนอนอยู่บนเตียงไอ้อย่างนี้ไม่ต้องไปคัดกรองแล้วครับคัดกรองไปเจอมะเร็งไปมันก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีนะครับร่างกายก็รับเคมีบำบัดหรือการผ่าตัดไม่ไหวนะครับโดยทั่วๆไปนะหมอก็จะประเมินประมาณนี้นะครับอย่างไรก็ตามมันก็จะมีตัวเลขเฉพาะแล้วแต่ชนิดของมะเร็งนะอีกต่อหนึ่งเช่น ถ้ามะเร็งเต้านมก็อาจจะประมาณอายุ 74-75 เนี่ยควรจะเลิกหยุดได้แล้วนะครับถ้าก่อนหน้านั้นเราตรวจมาแล้วมันปกติตลอดเราก็ไม่ต้องไปตรวจซ้ำนะครับแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย75ฉันยังวิ่งมาราธอนอยู่เลย อายุอยู่เกินได้แน่ๆนะครับนั้นก็จะมีการคุยกับหมอแล้วว่าเอ้ย ต่อให้ฉันอายุ 75 80 แล้วนะแต่ฉันยังวิ่งมาราธอนไหวเลยนะ ฉันอยู่ได้เกิน 10 ปีแน่ๆถ้าอย่างเงี้ยก็ต้องคุยเป็นรายๆไปในการตรวจนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะอันนี้เรื่องของมะเร็งเต้านม ต่อมาเป็นมะเร็งของ เรื่องของ ปากมดลูกบ้างหรือ cervical cancer นะครับอันเนี้ย ควรจะตรวจตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับตั้งแต่ประมาณอายุ 20-21 เลยนะควรจะต้องตรวจนะครับถามว่าตรวจอะไรนะครับเดี๋ยวนี้เวลาที่เราตรวจแน่นอนก็จะต้องมีการตรวจภายในทั่วๆไปนะครับแล้วก็จะมีการตรวจ Pap smear นะฮะ ร่วมกับการตรวจหาเชื้อ HPV Human Papilloma Virus ซึ่งมันก็จะมีเชื้อบางตัวที่ทำให้เรามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีการตรวจตัวนี้คู่กับ Pap smear นะ ตั้งแต่ประมาณอายุ 21 ขึ้นไปนะครับแล้วเวลาตรวจเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ว่าท่านทำทั้ง2อย่างพร้อมกันหรือเปล่าคือถ้าทำทั้งทำ Pap smear ด้วยแล้วก็ทำทั้งการตรวจหาเชื้อ HPV ด้วยเนี่ยก็ตรวจทุกๆประมาณ5ปีก็พอนะครับ 5 ปีก็พอ หรือถ้าท่านไม่ได้ทำเรื่องการตรวจ HPV นะครับคือจะทำ Pap smear อย่างเดียวก็ประมาณ3ปีสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าท่านที่จะทำมากกว่านี้อันนี้ไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับสามารถทำได้ท่านจะทำถูกตรวจทุกปีไปเลยก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอายุที่ควรจะเริ่มก็คือประมาณสัก21นะครับ แล้วก็แน่นอนนะฮะการตรวจคัดกรองมะเร็งก็เหมือนกันทุกครั้งถ้าเราคิดว่าหลังจากการตรวจครั้งสุดท้ายเนี่ยอายุเราจะเกินนั้นไปอีก10ปีเนี่ย แนะนำว่าอาจจะต้องตรวจเพิ่มนะครับ และตัวเรื่องของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยถ้าเราอายุ65ครบ65แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยตรวจมาเป็นปกติตลอดเราไม่ต้องตรวจเพิ่มแล้วนะครับโอกาสที่จะเป็นเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยนะครับดังนั้นก็จะได้สบายใจเพิ่มขึ้นอีกต่อหนึ่งนะฮะ อย่างไรก็ตามการตรวจภายในในคนที่อายุเยอะๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราตรวจเพื่อตรวจสุขภาพทั่วไปเช่นบางคนมีปัญหาเรื่องช่องคลอดแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เรามีปัญหาจริงไหมครับเราจึงต้องตรวจไม่ใช่เพราะว่าเราไปตรวจคัดกรองโดยทั่วๆไปถ้าคัดกรองโดยทั่วไปหมายความว่าเราไม่มีอาการแต่เราอยากจะไปตรวจนะครับนั่นก็คือเป็นคำแนะนำที่วันนี้พูดนะฮะ ทีนี้ มะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกและอีกอย่างหนึ่งซึ่งมีคนสงสัยก็คือมะเร็งรังไข่นะครับทั่วไปแล้วเนี่ยมะเร็งรังไข่เนี่ยมันไม่มีการตรวจคัดกรองได้ชัดเจนยกเว้นแต่ในคนที่มีประวัติครอบครัวที่สงสัยว่าจะเป็นมะเร็งรังไข่นะครับหรือคนที่มี การตรวจยีนบางตัวแล้วรู้ว่าในครอบครัวเนี่ยเรามียีนพวกนี้ผิดปกติเช่นยีน BRCA1 BRCA2 นะครับ BRCA1 BRCA2 พวกนี้ถ้ามีความผิดปกติแล้วเนี่ยมันจะมีมะเร็งหลายๆอย่างที่มีความเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นมะเร็งทางเดินอาหารมะเร็งรังไข่มะเร็งเต้านมเนี่ยมันอาจจะต้องมีการคัดกรองพิเศษในคนเหล่านี้นะครับแต่วันนี้เราพูดถึงการคัดกรองทั่วไปก่อนนะดังนั้นมะเร็งรังไข่เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์ในการคัดกรองคัดกรองไปก็ไม่ได้เจออะไรขึ้นมามันไม่ได้มีความจำเป็นด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้นะครับการตรวจคัดกรองมะเร็งนั้นจะมีหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยใช้การตรวจเลือดนะครับ ใช้การตรวจเลือดเช่นการตรวจ CEA CA155 นะครับ พวกเนี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่ ค่า PSA ค่าพวกเนี้ย ตอบเลยนะครับว่าไม่มีประโยชน์เลยนะการตรวจมะเร็งด้วยการตรวจเลือดพวกนี้ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าคนไข้คนนั้นเป็นมะเร็งชนิดนั้นแล้วเราถึงตรวจนะครับ หาไอสารพวกนี้นะครับเพื่อที่จะดูว่าการตอบสนองต่อการรักษามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับการตรวจค่ามะเร็งพวกนี้เพื่อวินิจฉัยเราไม่ใช้นะครับแล้วถามว่าทำไมเราถึงไม่ใช้ เหตุผลก็เพราะว่ามันไม่ได้มีเฉพาะมะเร็งเท่านั้นที่ทำให้ค่าพวกนั้นมันสูงขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะกังวลมากเวลาที่เราเห็นค่ามันสูงขึ้นมาทั้งที่เราตรวจไม่เจอมะเร็งเราก็คิดว่าเราจะต้องมีมะเร็งสักอย่างซ่อนในร่างกายเพียงแต่ว่าหมอก็ยังหาไม่เจอเท่านั้นเองนะครับซึ่งจริงมันไม่ใช่เลยนะดังนั้นปกติเนี่ยผมจะไม่สั่งตรวจพวกนี้เพราะว่าถ้ามันออกมาผิดปกติทุกคนก็จะกังวลหมดเลยว่าเป็นมะเร็งจริงหรือเปล่านะครับและส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่มะเร็งด้วยนะมันเป็นจากอย่างอื่นมากกว่านะฮะแต่ถ้ามันสูงตลอดเวลาเราก็จะยิ่งแบบเฮ้ยทำยังไงดีต้องไปทำโน่นทำนี่เพิ่มเติมนะครับเราก็ยิ่งแพนิคตกใจเข้าไปใหญ่นะครับดังนั้นบอกไว้ก่อนเรื่องของมะเร็งเนี่ยการตรวจเลือดเพื่อคัดกรองมะเร็งนั้นไม่ทำกันนะครับ แต่ถ้าท่านคิดอยากจะทำก็ต้องเข้าใจความรู้สึกตรงนี้เพราะว่าบางครั้งเราเห็นค่าตัวหนึ่งสูงขึ้นมาตัวนี้มันบ่งบอกว่าน่าจะเป็นมะเร็งทางเดินอาหารเราต้องไปส่องกล้องละ เราต้องไปตัดชิ้นเนื้อต้องไปอะไรมาตรวจถ้าไม่เจอแต่มันยังสูงจะทำยังไงดีหมอมันเป็นอะไรนะครับก็จะยิ่งเครียดอย่างนี้ไปตลอดชาติเลยนะครับซึ่งก็ไม่แนะนำนะ ต่อไปเป็นมะเร็งของต่อมลูกหมากบ้างมะเร็งในผู้ชายบ้างนะครับมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับจะมี ความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับคือหลายๆคนที่อายุมากที่เป็นผู้ชายเนี่ย จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแต่จะไม่ได้ตายเพราะมะเร็งต่อมลูกหมากจะตายเพราะสาเหตุอื่นเช่นอายุเยอะเกินไปหัวใจมันทำงานผิดปกติแล้วตายนะครับหรือเป็นอะไรสักอย่างแล้วตายแต่ว่าพอตายแล้วไปตรวจเจอว่ามีมะเร็งต่อมลูกหมากอยู่ตรงนั้นเพียงแต่ว่ามะเร็งต่อมลูกหมากมันไม่ได้ทำให้คนนั้นตายนะครับดังนั้นเนี่ย เราเจออย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแล้วก็แปลว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ได้ตายเพราะว่ามะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยถ้าเราไปรักษามัน อายุคนพวกนี้ก็ไม่ได้ยาวมากขึ้นถูกไหมครับ มันมีปัญหาตรงนี้แหละครับเขาเลยเรื่องของการคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากเลยเนี่ย คำแนะนำของเขาก็คือถ้าท่านอายุตั้งแต่50ปีขึ้นไปนะครับ หมอจะมีการคุยกับท่านก่อนว่าจะคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากหรือเปล่าถ้าต้องการจะคัดกรองท่านต้องการแน่ๆนะครับก็จะมีการตรวจเลือดชื่อว่า PSA นะครับถ้ามันสูงอันเนี้ยจะนำไปสู่การตรวจขั้นต่อไปถามว่าทำไมหมอต้องคุยกับท่านก่อนนะครับเหตุผลก็เพราะว่าถ้าค่า PSA มันสูงแล้วเนี่ยก็แน่นอนทุกคนก็ต้องกังวลสิ่งที่ตามมาก็คืออาจจะต้องมีการทำ biopsy ที่ต่อมลูกหมากการทำ MRI การทำอัลตราซาวด์ของต่อมลูกหมากซึ่ง หลายๆ ครั้งทำออกมาแล้วมันเป็นปกติ หรือเจอมะเร็งระยะต้นซึ่งมันไม่ต้องทำอะไรก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ท่านตายหรือไม่ได้ทำให้ชีวิตของท่านมีความผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นเนี่ยการตรวจแล้วเจอว่าเป็นมะเร็งด้วยการตรวจ PSA เนี่ยนะครับมันมีข้อที่ต้องควรระวังอีกหลายๆอย่างตามมานะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านจะตรวจท่านก็ต้องรู้ข้อจำกัดตรงนี้ซะก่อน เพื่อไม่ฉะนั้นเนี่ยตรวจมาแล้วเราก็จะไม่สบายใจเมื่อค่ามันผิดปกติ แล้วเราก็จะตามมาด้วยสิ่งที่ต้องตรวจหลาย ๆ อย่าง แล้วก็แน่นอนว่าการ biopsy การทำค่าตรวจต่าง ๆ เนี่ยนะครับ มันไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปนะครับ การเจาะอะไรพวกนี้ก็มีผลปัญหาเหมือนกัน เช่นเลือดออกการติดเชื้อต่างๆนะครับ ต่างๆได้นะ หรือว่าการไปทำ MRI ทำอะไรพวกนี้ แน่นอนมันก็ต้องเสียตังค์เพิ่มขึ้นอีกเยอะนะครับ ท่านก็จะต้องมีความเสี่ยงตรงนี้ที่จะต้องพิจารณาร่วมไปด้วยนะครับ ต่อมาคือมะเร็งของลำไส้ใหญ่colorectal cancer อันนี้สำคัญละนะครับ ผมเคยแนะนำว่าควรจะต้องตรวจยังไงในคลิปที่ผมวิเคราะห์เรื่องของคุณผู้ว่าหมูป่านะครับ ว่าเราก็จะต้องตรวจคัดกรองยังไง ตอนนี้เราแนะนำว่าอายุ 45 ปี ให้เริ่มตรวจคัดกรองได้แล้วนะครับก็มีการตรวจคัดกรองหลาย ๆ แบบ เช่นการส่องกล้องแบบที่เรียกว่า colonoscopy การส่องกล้องแบบ sigmoidoscopy นะครับ หรือการตรวจอุจจาระนะฮะ เช่น Cologuard ต่าง ๆ เป็นต้นนะครับ โดยในการตรวจแต่ละแบบนั้น ก็จะมีความถี่ของการตรวจที่ไม่เท่ากัน เช่น colonoscopy อาจจะทำทุก 10 ปีก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ ต้องทำอะไรบ่อยขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าไปเจอความผิดปกติแน่นอนว่ามันก็อาจจะต้องทำบ่อยกว่านั้นนะ หรือคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่างที่ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งในระบบนี้มากขึ้น ก็อาจจะต้องตรวจเร็วขึ้นกว่า 45 ปีตรวจบ่อยขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้น เช่นคนที่มีโรคลำไส้อักเสบ inflammatory bowel disease นะครับ คนที่มีโรคกรรมพันธุ์ พันธุกรรมผิดปกติ Peutz-Jeghers syndrome อย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็ต้องตรวจเพิ่มนะครับ หรือคนที่มีโรค ที่มีเนื้องอกในลำไส้เยอะๆนะครับ พวก polyposis นะครับ adenomatous polyposis พวกนี้อาจจะต้องตรวจเพิ่มแล้วก็ตรวจบ่อยขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ถ้าอเมริกาเนี่ยก็จะมีคนที่มีโรค cystic fibrosis เนี่ยอาจจะต้องตรวจอายุน้อยขึ้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นถ้าท่านไม่มีโรคประจำตัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ อายุ 45 ต้องเริ่มคิดถึงเรื่องของการตรวจเรื่องมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ ตับอ่อนไม่มีการตรวจที่คัดกรองได้นะครับ ไม่มีการตรวจคัดกรองได้นะ แล้วก็เรื่องอะไรเรื่องตับมะเร็งตับเนี่ยคัดกรองไม่ได้ เราจะคัดกรองมะเร็งตับได้เฉพาะในคนที่มีความเสี่ยงสูง เช่นมีโรคตับแข็ง มีไวรัสตับอักเสบ B หรือ C ที่มันเป็นเรื้อรังแล้วมันยังไม่ได้หายไปไหน พวกนี้อาจจะต้องมีการตรวจคัดกรองนะครับ แต่คนทั่วไปไม่จำเป็นต้องตรวจนะครับอัลตราซาวด์ช่องท้องไม่ได้มีความจำเป็นแต่อย่างใดนะครับ ตรวจหานิ่วหาไตอะไรเงี้ยไม่ได้มีความจำเป็น ตรวจปัสสาวะเรื่องระบบไตจำเป็นไหม ไม่ได้จำเป็นครับ ไม่อยู่ในข้อความจำเป็นที่เราจะต้องตรวจแบบนั้นเลยนะ อาจจะมีอีกอย่างหนึ่งเรื่องของผิวหนังอันนี้มีความเกี่ยวข้องบ้างนะครับโดยทั่วไป เราจะตรวจคัดกรองมะเร็งผิวหนังในฝรั่งที่เขาผิวขาวซะเป็นส่วนใหญ่นะครับคนไหนที่ผิวขาวมากๆนะครับแพ้แดดง่ายๆนะครับคนที่มีกระเยอะๆอย่างเงี้ยนะหรือมีไฝเยอะๆนะครับส่วนใหญ่เขาจะไฝเกิน50 เม็ดเนี่ยถ้ามันเกินนั่นแล้วเราอาจจะต้องมีการตรวจทั้งตัวเพื่อหามะเร็งผิวหนังชนิดที่เรียกว่าเมลาโนมานะครับในคนไทยนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าฝรั่งเนี่ยจะเจอเยอะซะหน่อยนะครับเพราะว่าผิวของเขานี่มันขาวเจอแดดนิดนึงก็จะมีปัญหาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของมะเร็งคร่าวๆที่เราจะต้องเข้าใจว่าไหนตรวจได้ไหนตรวจไม่ได้แล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องตรวจนะครับแล้วก็จะมีมะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมากนะครับมะเร็งทาง ลำไส้ใหญ่ของเรานะครับ มะเร็งเรื่องของ รังไข่ที่บอกคัดกรองไม่ได้ตับอ่อนนะครับลำไส้นะฮะเรื่องของมะเร็งปากมดลูกพวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องดูว่าจริงๆมันไม่ได้จำเป็นมันแล้วแต่อายุด้วยนะครับที่ท่านมีแล้วก็ความเสี่ยงต่างๆนะ แล้วนอกเหนือจากนี้มีอะไรที่ต้องตรวจอีกหรือเปล่านะครับคือบางคนก็ ไม่ที่เหลือเนี่ยมันเป็นการตรวจที่แล้วแต่แล้วนะครับที่ว่าเราถ้าเราอยากจะตรวจเนี่ยอันนั้นเราสามารถเพิ่มเข้าไปได้เองได้แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องตรวจแบบนั้นนะครับนอกเหนือจากนั้น ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเท่าที่ผมคิดได้ละนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะแล้วถ้าถามนะครับคือตั้งแต่ประมาณอายุ18นะครับควรจะเริ่มมีการตรวจร่างกายแล้วนะฮะแล้วก็ระบบคัดกรองต่างๆเนี่ยเราจะคัดกรองเรื่องพวกโรค NCD ทั้งหลายแหละโดยตอนประมาณอายุ 18-20 นะเริ่มคัดกรอง NCD นะครับเรื่องของมะเร็งปากมดลูกการติดต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าเราซักประวัติแล้วเราก็อาจจะมีการตรวจนะครับถ้าเราเคยมีเพศสัมพันธ์ก็แน่นอนว่าจะต้องตรวจเรื่องของโรคที่มันติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยการคัดกรองมะเร็งชนิดต่างๆก็ประมาณนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ย อะไรที่ผมไม่ได้พูดในวันนี้ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ได้จำเป็นทั้งนั้นนะครับแปลว่าแพ็กเกจที่ไปตรวจของเราเนี่ยโอเคซักประวัติตรวจร่างกายทั่วๆไปต้องทำนะครับต่อมาคือวัดความดันน้ำหนักส่วนสูงพวกนี้ต้องทำแน่ๆการเต้นของหัวใจต้องทำนะครับ เรื่องของการตรวจที่จำเป็นจริงๆก็คือเรื่องของคอเลสเตอรอลในร่างกายอายุ 18-20 ก็เริ่มทำได้แล้วนะครับการตรวจอื่นๆเช่นเบาหวานอาจจะรอถึง35ก็ได้แต่ถ้าเราจะตรวจไปพร้อมกันกับการตรวจเลือดเลยก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าเลือดหลอดนึงเนี่ยมันตรวจได้หลายอย่างเช่นตรวจเรื่องค่าตับค่าไตนะครับค่าความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดทั่วๆไปหรือ CBC นะครับดูเรื่องของคอเลสเตอรอลได้ดูเรื่องของไทรอยด์เรื่องของวิตามินดีต่างๆพวกนี้สามารถดูได้นะครับแล้วมันก็ไม่ได้แพงอะไรนะฮะอันนี้แนะนำให้ตรวจแต่ถ้าเกิดว่าเราจะตรวจตัวอื่นล่ะเช่น ค่ามะเร็งต่างๆ อันนี้ไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้าท่านตรวจมาแล้วจะปวดหัวนะฮะ ส่วนอีกที่เหลือเนี่ยนะครับที่อาจจะยังตรวจได้บ้าง แล้วก็การแปลผลอาจจะแล้วแต่คน เช่น การตรวจค่าการอักเสบในร่างกาย High Sensitivity CRP นะครับ Lipoprotein Little a พวกนี้เป็นต้นนะครับ หรือตัวอื่นที่เราอยากจะตรวจก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าที่จำเป็นก็คือที่เมื่อกี้บอกไปนะครับ อัลตราซาวด์ช่องท้องช่องอะไรทั้งสิ้น ไม่มีความจำเป็น มีกรณีเดียวที่อาจจะต้องอัลตราซาวด์ก็คือผู้ชายอายุ 65 ถึง 74 หรือ 75 เนี่ยนะครับ ที่เคยสูบบุหรี่มาก่อนหรือสูบอยู่ หรือมีในครอบครัวที่มีเส้นเลือดในท้องเนี่ยมันแตกมาก่อน อันนั้นจะต้องทำแต่ในผู้หญิงในอะไรทั้งสิ้น ไม่มีความจำเป็นจะต้องทำใดๆทั้งสิ้นนะครับ คัดกรองมะเร็งก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าไปตามอายุตามทุกอย่างนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเวลาที่ไปคุยกับหมอเรื่อง check up พวกนี้เขาก็จะมีการคุยเรื่องของวัคซีนชนิดต่างๆ ที่จะต้องให้ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้ลงลึกเลยละกันนะครับ แต่ว่ากล่าวคร่าวๆเลยก็คือวัคซีนประจำปีที่ทุกคนจะต้องฉีดก็จะมีเรื่องของไข้หวัดใหญ่เรื่องของโควิดที่เราแนะนำอยู่นะครับ แต่ถ้าอายุเราเพิ่มขึ้น เช่นอายุเกิน 65 ขึ้นไป อาจจะต้องฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อปอดอักเสบหรือนิวโมคอคคัสนะครับ ซึ่งก็มีหลากหลายตัวที่เราจะต้องฉีดนะครับ ถ้าอายุน้อยกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่เราเป็นนะวัคซีนเรื่องของงูสวัดนะถ้าคนไหนที่ไม่เคยเป็นงูสวัดก็ควรจะต้องฉีดนะครับ ถ้าเคยเป็นสุกใสมาแล้วเนี่ยในร่างกายเราจะมีเชื้ออยู่ละ มันจะกลายมาเป็นงูสวัดตอนที่เราอ่อนแอ ดังนั้นคนพวกนี้ก็ควรจะต้องฉีดเหมือนกันนะครับ วัคซีนเรื่องของ RSV อ่ะที่อเมริกาเพิ่งจะออกใหม่แต่ที่ประเทศไทยน่าจะยังไม่เข้านะครับ วัคซีนเชื้อ RSV ในผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเราอายุ 60 ขึ้นไปเนี่ยเราควรจะต้องฉีดละนะในอเมริกาเนี่ยเราจะแนะนำละเฮ้ยอายุ 60 ควรจะฉีด วัคซีน HPV อันนี้สำคัญละ เพราะมันฉีดได้ตั้งแต่อายุน้อยๆ ตั้งแต่ 9 ขวบเลยนะครับ โดยทั่วไปเราแนะนำว่าถ้าท่านไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนแล้วฉีดเข้าไปเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าถ้าเราไปมีเพศสัมพันธ์แล้วเราได้รับเชื้อ HPV เข้าไปแล้วนะครับ การฉีดวัคซีนที่มันดันไปตรงกับเชื้อ HPV ที่เรามีนะมันจะไม่ได้ผล นะครับ มันจะไม่ได้ผลแล้วนะ ดังนั้นเราต้องฉีดตั้งแต่ก่อนที่เราจะมีเพศสัมพันธ์ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับ ประมาณ 9 ขวบ 10 ขวบเนี่ยก็คือเราพิจารณาการฉีดได้ละนะฮะ ส่วนวัคซีนอื่นๆนั้นแล้วแต่นะครับ เช่นวัคซีนที่เราใช้ฉีดเรื่องไข้สมองอักเสบนะครับ ไข้เหลืองอะไรพวกนี้แล้วแต่ว่าเราจะเดินทางไปไหนหรือเปล่านะ วัคซีน เรื่องพวกบาดทะยักเนี่ยอาจจะต้องฉีดทุกๆ 10 ปีนะครับ บาดทะยักไอกรนคอตีบอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีการย้ำนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราเคยฉีดตัวไหนมาบ้างฉีดเมื่อไหร่นะครับ หรือคนที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับสัตว์นะครับ ก็แน่นอนว่าวัคซีนพิษสุนัขบ้ามีความจำเป็นนะครับ เรื่องพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องที่คุณหมอเขาจะมีการสอบถามว่าเรามีความเสี่ยงอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีความเสี่ยงเขาก็จะให้วัคซีนตามที่ควรจะเป็นเท่านั้นเองนะครับ หรือวัคซีนตับอักเสบ A ตับอักเสบ B อันนี้ก็จะแล้วแต่ว่ามีความเสี่ยงในการสัมผัสเลือดนะครับ พวกนี้หรือเปล่า เช่นคนที่เป็นโรคไตวายอาจจะมีความเสี่ยง คนไข้ที่มีตับแข็งอาจเสี่ยง คนไข้ที่ทำงานในระบบสาธารณสุขเจอเลือดเจออะไรเงี้ย ก็มีความจำเป็นต้องฉีดพวกนี้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันแทบจะตัด ออกไปได้เยอะมากเลยนะครับเวลาที่เราไป check up ประจำปีวิ่งสายพานเราไม่ต้องขึ้นฟ้าหัวใจไม่ต้องอัลตราซาวด์ไม่ต้องตรวจค่ามะเร็งไม่ต้องถูกไหมครับแทบจะตัดหายไปได้หมดเลยนะครับเอ็กซเรย์ปอดก็ไม่ต้องอีกต่างหากนะ เนี่ยมันตัดไปได้เยอะเลยดังนั้นโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราจะไปเลือกแพ็กเกจอะไรสักอย่างที่โรงพยาบาลแล้วเราอยากจะให้มันปลอดภัยแน่ๆนะครับ อันที่ต่ำที่สุดอะดีที่สุดแล้วครับ แต่ถ้าท่านรวยมีตังค์และอยากสบายใจอยากจะตรวจมาให้หมดได้ไหมได้ครับอันนั้นแล้วแต่ท่านท่านไปเลือก super platinum ระบบ super VVIP VVVIP เลยก็ได้ครับไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าจะต้องเข้าใจไว้ว่า บางอย่างตรวจออกมาแล้วมันจะทำให้ท่านไม่สบายใจโดยใช้เหตุเช่นการตรวจค่ามะเร็งต่างๆเป็นต้นนะครับ พวกนี้สำคัญ บางคนก็บอกว่าไปตรวจอัลตราซาวด์มันจำเป็นสิเดี๋ยวมันไปเจอนิ่วตรงนั้นตรงนี้เราจะได้รู้ได้ว่าต้องทำยังไงไม่ได้จำเป็นครับไม่มีความจำเป็นใดทั้งสิ้นปกติเราก็ไม่ตรวจนะครับถ้าไปตรวจเจอมันทำให้ท่านไม่สบายใจซับมากกว่าปกติซะอีกนะครับโดยทั่วไปถ้าเราไม่ตรวจมันไม่เจอหลายๆครั้งมันก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วท่านก็ไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาอีกเลยในชีวิตนี้นะฮะ โอเคงั้นวันนี้ก็เล่าให้ฟังประมาณเท่านี้แล้วนะครับแล้วใครมีคำถามอะไรก็สอบถามกันมานะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ